ดีครับผมมาพบกับจอนนี่บ้านดงอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะครับผมรู้สึกตื้นตันรู้สึกดีใจเป็นพิเศษเลยครับเนื่องจากว่า ตอนเนี้ย ซีเนเดนซีดานเนี่ย มีการ ถ้ามีผีเนี่ยมีการไปทาบทามกับซีเนเดนซีดานไว้แล้วว่า จะมาคุมทีมแมนยู เป็นสิ่งที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดเลยท่านผู้ชมแต่ ก็ต้องรอดูว่าโอเลกุนาโซชาเนี่ย จะสามารถเนี่ยไปเจอกับอาตาลันตาแล้วก็ เจอกับแดงเดือดเนี่ย ว่าเขาจะ ผ่าน ว่าเขาจะคุมเกมชนะไหมถ้าเขาคุมไม่ชนะเนี่ย ฟางเส้นสุดท้าย ของ แมนยูกับโอเลกุนาโซชาเนี่ยอาจจะสิ้นสุดลงในเกมแดงเดือดนี้ก็ได้นะครับผม มันเป็นเรื่องปกติครับในเมื่อคุณ ยัง ฟอร์มคุณการคุมทีมของคุณเนี่ยมันยังได้มาตรฐานก็คือคุณต้องไปก็ถือว่าท่านก็เขาก็เก่งแหละครับแต่ว่าก็คือมันเป็นทีมใหญ่ไงเป็นทีมใหญ่แล้ว เขา ยังไม่มีประสบการณ์ที่คุมในระดับนี้เขาต้องไปคุมทีมเล็กๆไปก่อนแบบนี้ครับ จริงๆผมก็อยาก ก็น่าสงสารเขาตอนเนี้ยโอเล่กุนนาโซชาเนี่ยตอนเนี้ย นั่งเก้าอี้นี้แทบจะไม่ได้แล้วนะ ร้อนตูด แบบโอ้โหแบบตูดแดงอ่ะ ตอนนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับตอนนี้ก็ เป็นทางการที่แมนยูก็มีการทาบทาม ซีเนซีดานแล้วก็ซีเนซีดานก็มีการ ตอบรับคำไปด้วยนะ ถ้าสมมติ โดนปลดเนี่ย ถ้าสมมติโอเลกุนาโซชาโดนปลดเนี่ยก็ซีเนซีดานก็อาจ เสียบเลยเนี่ย เป็นทางการนี่นะผมจะอ่านให้ฟัง เป็นทางการ แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีความยินดีจะประกาศให้ซีเนซีดานเนี่ย เป็นเฮดโค้ชคนใหม่ ยินดีต้อนรับซีดานนะครับแบบเนี้ยโอ้โหแบบผมตื้นตันแต่ก็ต้องรอดูก่อนครับซีเนซีดานเนี่ยมีการ ตอบรับแล้วล่ะ การทาบทามมันไว้แล้ว แต่ต้องรอดูว่าโอเล่กุนนาโซชาเนี่ย จะมีการ คุม ชนะไหมกับแดงเดือดที่จะถึงเนี่ย แต่จริงๆบอร์ดบริหารของเขาเนี่ยก็ยัง รักในตัวโซชาอยู่แต่ก็ สโมสรมันต้องมีการเดินหน้าต่อไปถ้าคุณชนะ ศึกแดงเดือดเนี่ย ผมบอกเลยว่า มีเฮ ก็ยังคุมต่อไปได้แต่ถ้าเกิดคุณ มีการคุมแพ้ ในนัดแดงเดือดเนี่ย ฟางเส้นสุดท้ายมีการหลุดแน่นอนครับ ก็ ยังไงก็ เป็นข่าวดีว่าซีเนซีดานจะมาคุม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถ้าเกิดมาคุมเสร็จปุ๊บเนี่ยผมบอกได้เลยว่า นักเตะอย่างที่แบบดอนนี่ฟานเดอร์เบกนี่ ผมมีความคิดผมนะ ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยอาจจะเกิดใหม่เลยก็ได้เพราะว่า เขาไม่ใช่นักเตะขี้หมูขี้หมาขี้กาขี้ไก่นะเขาเก่งอยู่นะฟานเดอร์เบกอะเพียงแต่ว่า โค้ชเขาไม่ใช้งานนี่ จริงๆเขาเก่ง ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ ยังบอกว่า รอลุ้นถ้าซีเดนซีดานมานะโอ้โหผมบอกเลย งานเนี้ยพรีเมียร์ลีกมันสะใจแน่